กักตัวช่วงโควิด สิบเก้า ขยะพลาสติกทะลักวันละ หกพันสามร้อย ตัน จากบริการขนส่งอาหารออนไลน์ ดอกเตอร์วิจารณ์ ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย เปิดเผยว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปัญหาขยะหลายประเภทเพิ่มขึ้น โดยมีที่มาจากสองกลุ่มหลักคือ หนึ่ง กลุ่มขยะจากส่งอาหารออนไลน์ ผลจากมาตรการควบคุมโรค ทำให้ประชาชนอยู่บ้าน เลี่ยงการเดินทาง จับจ่ายซื้อของโดยประชาชนใช้วิธีสั่งอาหารให้พนักงานมาส่งที่บ้าน ทำให้ปริมาณขยะจากฟู้ดดิลิเวอรี่ ประกอบด้วยถุงพลาสติก กล่องพลาสติก และพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นช้อนส้อม ไม้จิ้ม เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นเป็น หกพันสามร้อย ตันต่อวัน จากปกติประเทศไทยผลิตขยะพลาสติก สองล้านตันต่อปี หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อวัน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตันต่อวันและยังพบว่าปริมาณขยะเศษอาหารหรือขยะเปียก ถูกทิ้งปะปนมากับขยะทั่วไปมีปริมาณเพิ่มขึ้นอีกด้วย ดังนั้นจึงขอความร่วมมือกับประชาชนและผู้ประกอบการ ลดการใช้พลาสติกเท่าที่จำเป็น หรือปฏิเสธการใช้พลาสติกบางชนิด หรือนำกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อลดการเพิ่มหรือสะสมของปริมาณขยะพลาสติก ที่จะส่งผลต่อการกำจัดในอนาคต สอง ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากหน้ากากอนามัยใช้แล้ว ซึ่งถูกทิ้งอย่างถูกวิธี ผ่านการทิ้งแบบคัดแยกขยะมีจำนวนทั่วประเทศประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านชิ้นต่อวัน โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน ในส่วนที่ถูกทิ้งไม่ถูกวิธี ปะปนอยู่กับประเภทอื่น จะสามารถก่อให้เกิดอันตรายจากการติดเชื้อได้ เนื่องจากหน้ากากอนามัยที่ถูกทิ้งนั้น เป็นขยะติดเชื้อหรือขยะมีพิษ จึงอยากขอให้ประชาชน คัดแยกการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ออกจากขยะทั่วไป และนำไปทิ้งในถังขยะสีแดง หรือถังขยะอันตรายเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปกำจัดด้วยการเผา ผ่านเตาเผาชีวมวล ที่มีระบบบำบัดมลพิษ มีอุณหภูมิความร้อนสูงถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตาม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทำให้ปัญหามลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะปริมาณรถยนต์บนท้องถนนลดลง